Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
สวัสดีครับ ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Fraps นะครับ ตอนนั้นก็สอนคลิปที่แล้วก็สอนใช้ Fraps เวอร์ชัน3.9 เอ้ย 3.2.99 ไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาสอนใช้ Fraps เวอร์ชัน2.9.4 นะครับ มาเริ่มมาเลยนะครับ เปิด Fraps ขึ้นมานะครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ติ๊กไม่ติ๊กอันไหนก็ได้ FPS ครับ F9 F10 เหมือนเดิมครับ อันนี้คุณเอาไว้ฝั่งไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณครับ Movie ครับ 30 FPS นะครับ ผมแนะนำก็ Full Size เพื่อความคมชัดของวิดีโอนะครับ โอเค Screenshot นะครับ Screenshot คืออะไร ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ผมก็แนะนำ JPG นะครับ อันนี้ก็ F10 นะครับ เวลาจะถ่ายรูป เวลาเราพับตรงนี้ เรากด F10 มันก็จะถ่ายรูปให้เรา แล้วเราก็เปิดดูตรงนี้นะครับ คลิกเข้าตรงนี้มันก็จะเปิดรูปให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะมีรูปอยู่ในนี้แล้วครับ ก็ ขอบคุณครับ ที่ชมรายการของพวกเรามาตลอด ก็บ๊ายบาย